การทำอาหารนะครับ มันไม่ใช่เรื่องยากนะครับ ถ้าเรามีจิตใจที่มุ่งมั่นในการทำมันนะฮะก็ทำให้มันออกมาดีนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนนะฮะว่าวิธีการทำอาหารเหนือที่แท้จริงเป็นอย่างไร
การทำร้านอาหารออนไลน์ในปัจจุบันนี้ผมรู้ว่าไม่ใช่เรื่องง่าย ผมเชื่อว่าทุกคนทำได้ มันไม่มีอะไรยากกว่าความสามารถของเรา
สวัสดีครับมาปะกันแหมแล้วนะครับ กับพี่น้อยใจหวานนันใจเย็นนะครับ EP สุขก่อนแก่หรือว่าหนุ่มบ่าวเจียงใหม่ นะฮะวันนี้พี่น้อยได้ของดีมานะครับเนี่ยฮะ อันนี้เพิ่นฮ้องว่าข่านะครับ แต่ไม่ใช่ข่าทั่วไปนะครับ อันนี้เป็นข่าพื้นบ้านในใต้นะครับ จะมีรสชาติที่เผ็ดหอม เผ็ดเป็นหัวขิงก็ราข่าก็แรงของแต้เลยฮะ ข่าทั่วไปนี่เป็นข่าโตนแต่วันนี้พี่น้อยจะมาสอนการทำน้ำพริกข่า ซอยจนหมดเลยเด้อ ใส่นักๆมันจะได้หอมเหมาะ จ้ำกับข้าวนึ่งนะหรือว่ากินกับข้าวหุงนะเหมาะ เอามาตำข่าให้มันเหลือกกันนะครับพี่น้อง ตำข่าให้มันเหลือกก่อน เราจะเอาไปคั่วนะครับตึงพริกตึงอย่างเดียวก็คั่วแล้วมาตำกัน มันจะได้ง่ายครับพี่น้องเวลาถ้ามัน คั่วเป็นชิ้นใหญ่ๆเวลาคั่วแล้วมันจะเหนียวให้เขาคั่วตำไว้ก่อนเลย ถ้ากินฟั่งๆนะจีนี่จีพริกแค่หน่อยนะฮะตำกันนี่แล้วก็นี่ใส่ชูรส เกลือไปมันก็ได้แล้วแต่อันนี้มันเขาต้องการเก็บไว้เมินหน่อย อันนี้เป็นเวอร์ชั่นแรก สูตรแรก
อันนี้เวอร์ชันอะไรเชฟ
อันนี้เวอร์ชั่นแบบตำฮาบะเกา
แปลว่าอย่างครับตำห้าบักเกา
ก็สูตรดั้งเดิมตำฮาก็คือสูตร
<laughs> อ๋อสุด อ๋อ ตำห้า
ตำฮาก็คือตำรานั่นแหละ
อ๋อตำราอ๋อตำห้าบักเกาอ๋อสูตรเก่า
ตำฮาบะเกาตามที่ห้อยเว้น
อ๋อ
เพิ่นไปซ้อเฮ็ดซ้ออย่างมามันเอาก่อนเพิ่นเอาเฮ็ดไปนึ่งนะเฮ็ดไปนึ่งใส่เกลือให้หน่อย แล้วเพิ่นก็เอาเนี่ยตำข่าเนี่ยเอานี่ไปจี่หน่อยตำใส่ ชูรสใส่เกลือแล้วเพิ่นก็กินกันได้อะ แต่ที่เขาจะอาศัยให้เก็บไปเมินหน่อย น้ำพริกข่าเวอร์ชั่นหนึ่งเวอร์ชันแรก นี่ต้องใช้ไข่ข่าแก่นะครับถ้าข่าอ่อนมันเหมือนล้ำ
อ๋อต้องใช้ข่าแก่ ข่าอ่อนไม่อร่อย
มันเผ็ดฮ้อน อันนั้นมันเป็นข่าโตเนี่ยเนาะนี่มันจะเป็นสีเหลืองถ้าข่าโตมันจะเป็นสีขาวๆนะที่เขาใส่แกงตามในกรุงเทพนะบะล้ำ นี่ของตี ของดีเนี่ย
มีตำนานไหมครับ
ก็ตำนานนะกะเพิ่นอันสองคนผัวเมียไปแอวให้แอวป่าแล้วก็เพิ่นจ้างอย่างมันมีอย่างกินฮะก่อนน่ะ
อืม
กินกันนึ่งเฮ็ดบ่ได้ก็บ่ลำอ่ะมาเผ็ดบ่ฮ้อนก็ลองใส่ว่ากะ เนี่ยตำฮาเพิ่นว่าขิงก็ลาผ่าก็แรงเนี่ย
<laughs> อ๋อโอเคตำรามันเป็นเรื่องในตำรานะ
มันตำนานแล้วเนาะ
มันไม่เผ็ดร้อนนะ
ก็มันบ่เผ็ดฮ้อน
กินข่าแล้วคึกเลยไหม
คึกเลยเนี่ย
ผัวเมียจะทะเลาะกันคืนดีกันเลยนะ
นั่นแหละ เผ็ดฮ้อนเผ็ดฮ้อน
นี้สูตรนี้เชฟได้มาจากไหนครับสูตรนี้
ช่วงนี้เอาสูตรนี้บ่
สูตรนี้ครับ
ก็ไปพอคนเฒ่าคนแก่ตามบ้านเพิ่นย้ายอีกหมดอ่ะลูกดกขนาดอ่ะ
อ๋อ <laughs> ลูกดกนะ
ลูกดกขนาด อันนี้มันก็ยังว่านะเพิ่นหมอเพิ่นบอกให้กินอย่างที่มันเผ็ดฮ้อนนะป้องกันโควิดเฮาก็พยายามเสาะสูตรสรรหาสูตรอย่างที่มันเผ็ดๆฮ้อนๆเป็นสมุนไพรบ้านเฮาเนาะ เนี่ย อันนี้นะครับสูตรนี้จะคั่วพริกนะครับแต่บักคั่วหอมเตรียมนะครับหรือว่ากระเทียมนี่บักคั่วนะครับจะตำใส่สดๆเพราะเดี๋ยวเรามาคั่วมันกำ แวบ เอามาคั่วข่านะครับ คั่วข่าให้มันยาวๆหน่อย คั่วข่าให้มันยาวๆมันจะได้หอมๆ
ต้องคั่วจนมันเหลืองไว้เชฟ
เอาพอดีแล้ว
คั่ว อ๋อ
ให้มันแบบ ชื้นๆมีความชื้น แห้งๆสักหน่อยให้มันมีกลิ่นหอม นะมันมีกลิ่นหอม อันนี้เราก็ใส่พริกกับหอมเตรียมไปเลยนะครับ เราใส่พริกก่อนเพราะพริกมันกรอบนะครับหอมเตรียมมันจืด เดี๋ยวมันจะ มาเลือก จ้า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  นี่ถ้าเราจะตำให้มันเรียบประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็จะใส่หอมเตียมเข้าไปเลย กระเทียมหอมเตียมครับผม
หอมเตียม
หอมเตียม กระเทียม
ชื่อมันแปลกอยู่นะหอมเตียม
โอ้ ไม่ใช่ธรรมดานะเอ็ดดี้ อันไปรับจ้างปลูกกระเทียมนี่นะ ถังหนึ่งหลายร้อยนะ วันหนึ่งเขาได้เป็นพันกันนะ
ปลูกกระเทียมนี่วะ
เออ มันเหลือกแล้วบ่ หอมเตียมเหลือกแล้วบ่ คนให้หน่อย
เหลือกนี่แปลว่าละเอียดเหรอ
เหลือกแปลว่าละเอียด นี่ครับ เอาข่าที่คั่วนะครับ มาใส่เลย นี่ สัญลักษณ์ของพี่น้อยต้องโป๊ะ โป๊ะ โป๊ะหน่อย
ควันยังขึ้นอยู่เลยนะครับ ร้อน
นี่ครับ ตำให้มันเข้ากัน นี่เนาะ เวลาคั่วแล้วมันจะนวลเหรอ สูตรนี่มันเผ็ดร้อน คนอีสานว่าถ้ากินแล้วแซ่บดาก ปรุงรสด้วยโมโนโซเดียม เกลือนิดหน่อย ใส่เยอะมันจะเค็ม 2 จ๊อนเกิ่งปอ แล้วก็ตำให้มันเข้ากันนะครับ คนให้หน่อย ถ้าบ่คนมันบ่เข้านะครับ ตามหลักแค่นี้ก็น้ำในก็กินได้แล้วนะครับ แต่เราจะเก็บไว้เมินให้หน่อย เราจะคั่วให้หน่อย โอเค การจิ้มนะครับ การจิ้มได้พอ เหมาะ เหมาะเนี่ย เด็ด นี่ครับ ลายละ โอ้ โละบนเล่น ฮึบ เราต้องการน้ำมันฮ้อนนะครับ ถ้ามันจะไหม้ เราก็จะทอดคั่วเลี่ยงมันไปก่อน แห้ม เราจะคั่วเลี่ยงมัน ถ้าเอาย่างอี้มันเก็บได้เมินเลยนั่งเลย อ่ะ เดี๋ยวสักกำถ้ามันสุกแล้วเรามาเปี้ยนะครับ มันเป๋นจะใดเนาะ เสร็จแล้วนะครับ หน้าตามันก็จะเป๋นอี้นะครับ ให้มันปุยๆ หน่อยนะครับ
หน่อย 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 งาม
ว้าว
เนี่ย น้ำพริกข่าในตำนาน แม่ฮ้างฮ้องไห้
โอเค
โอเค EP หน้าปะกั๋นใหม่
อย่าลืมกด
ไลก์ กดแชร์
กด
ซับสไครบ์
<laughs> โอเค
กดติดตามผมเยอะๆ นะครับ
โอเค
ติดตามนักๆ เนอะ วันหน้าผมจะมีอย่างเดียวผมจะบอกใหม่เนอะ สูตรต่อไปครับผม บาย